ทุกคนค่ะเห็นไหมเอ่ยนี่ไส้เดือน โอ้ว้าว นี่ เสร็จแล้วค่ะทุกคนค่ะลงแกลบทั่วแปลงแล้วนะคะ แกลบที่นุชเอามาลงจะเป็นแกลบเก่านะคะ ดังนั้นเนี่ยก็คือ ลงได้เลยแล้วก็แบบ จะทิ้งไว้ต่ออีกสัก อันนี้ก็คือต้องนั่นแหละ 2-3 วันนะคะ หรือว่า ถ้าไม่รีบก็คือสักอาทิตย์หนึ่งก็ได้นะคะ ระหว่างนี้เดี๋ยวก็จะ คลุมฟาง